สวัสดีค่ะคุณน้ำ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณน้ำมีเคสอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
ค่ะ ค่ะพอดีสดๆร้อนๆเลยเนาะก็มีเคสเมื่อวันที่
อืม
26 ตุลาที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะพอดีแบบเจอเคสนี้เกี่ยวกับกรดไหลย้อนนะไม่เกี่ยวกับไตแต่ว่าเป็นกรดไหลย้อนซึ่งเราก็ไม่เคย
อืม ค่ะ
เจอลูกค้าแล้วก็ไม่เคยแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกี่ยวกับกรดไหลย้อนมาก่อน
ค่ะ
อย่างพี่น้ำเองก็เคยทานตัว EXO ก็คือกับตัวเอง
อืม
แล้วก็ไข้เลือดออกก็กับลูกชายอะไรเงี้ยก็จะมีเคสไปเรื่อยๆแล้วก็สังเกตดูแล้วมันได้ผลมาตลอดเนาะ
อืม
แต่ทีนี้ก็คือเคสตัวเนี้ยมัน
ค่ะ
26 ตุลาที่ผ่านมาแล้วลูกค้าท่านเนี้ยเป็นชาวต่างชาติด้วย
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วเขาเป็นมีปัญหามานานเหมือนกับผ่าตัดเกี่ยวกับกระเพาะหรือว่าทานอาหารได้น้อยด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมันเป็นเคสด่วนแล้วเขาก็อยู่เมืองไทยแค่10
อืม
วัน เนี่ยค่ะที่รู้จักก็คือเหมือนเขาก็เหมือนกับ
ค่ะ
อ่อนแอแล้วเราก็คุยกับเขาเห็นเขาซื้อเนี่ยกินอ่ะพวกแอนตาซินเป็นชนิด เป็นน้ำเป็นเม็ดอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ250 บาทเป็นขวดอะค่ะแล้วก็ดื่มวัน
ค่ะ
ยา
หนึ่งละขวดวันละขวดเงี้ย
อ๋อยาลดกรดใช่ไหมครับยาลดกรด
เอายาลดกรดใช่ก็คือพอเราเห็นตรงนี้เสร็จปุ๊บเรารู้เลยว่าเฮ้ย
อ่ะ
ฉันเคยได้ยินมาของเรามันมีพวกลดกรดมีอะไรนะกรดไหลย้อนมี
ค่ะ
เคสที่ว่าป่วยๆหรือว่าปัญหาพวกนี้เราก็เลยเฮ้ยนึกถึงของเราก่อนเลยแล้วก็ทักพี่โจพี่ติ๊กเนาะแล้วเขาจะไวมากเขาก็ตอบกลับมาในช่วงเวลาที่เราต้องการคำตอบทันทีเงี้ย
อืม ค่ะ
พอเราแนะนำตัวนี้ไปด้วยความรู้ที่เรามีในเรื่องของการดูดซึมเนาะผลิตภัณฑ์เงี้ยเราก็คุยกับเขา ทีนี้เขาก็เหมือนกับ น่าจะลองมาหลายยี่ห้อแหละอะไรก็แล้วแต่ที่เขารักษาตัวนี้มา2
อ่ะ
ปีอะแต่ปลายเหตุที่เขาทานในประเทศไทยคือยาลดกรด
ค่ะ
เราก็เลยบอก ลองตัวนี้ไหมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วก็ส่งลิงก์ภาษาอังกฤษมั่งภาพมั่งอะไรเงี้ยการดูดซึมอะไรเงี้ย
อืม อ่ะ
เขาก็ใช้เวลาในการคิดไม่นาน แล้วคุยกับเขาไม่เกิน15
อืม
นาทีนะจากจะให้เขาดูพวกลิงก์
พี่น้ำแนะ นำตัวไหนไปคะ
แนะนำตัวกรีนค่ะลูก กรีนแล้วก็เอ็กโซ
อ๋อกรีน อ๋อกรีนกับ exo
ก็คือ กรีนก็คือสองซองต่อวันนะหลังอาหารตอนบ่ายกับหลังอาหารเย็นตรงเวลาเป๊ะเลยเหมือนที่
อ่ะ อ่ะ อ่า
ให้เวลามาเลยแล้วก็ exo ก่อนนอน1
ค่ะ
ซองคือเราต้อง
อ่า
คุมเข้มเลยแล้วก็ให้เลิกทานแอนตาซินกับพวกลดกรดน่ะ
อ่ะ
ทันทีเพราะว่ามันจะได้ไม่ตีกันนะว่าจากของเราจะได้พิสูจน์ว่าของเราเนี่ย
อ่า
รักษาตัวมันเองได้โดยที่ไม่ต้องกินคู่กับแอนตาซินหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยให้เขาทานแล้วเราก็ตามผลมาเนี่ย วันแรก สองซองสีเขียวกรีนนะเนาะแล้วก็เอ็กโซวันรุ่งขึ้นมาเขาก็
ค่ะ อืม
รู้สึกว่ามันโล่งอะค่ะเหมือนกับเขาไม่ต้องการแอนตาซินแต่เขาก็พกยาแอนตาซินอะ <laughs> พกไว้ตลอดแบบพกไว้เขาก็กันไว้ก่อนแล้วบอกทำอะไร
เขาก็พกยา ตลอด เออ
ไม่ต้องพกคือเข้าใจว่าความรู้สึกมันเคยชินกับการที่เฮ้ยปวดมาหรือรู้สึกต้องทานเงี้ยค่ะ
เขามีอาการยังไงคะ
บอก แสบแสบร้อนแล้วก็กินไข่ขนมปังอะไรกันเล็กๆน้อยๆเขาก็จะแบบมันไม่ย่อยหรือมันเป็นอะไรสักอย่างที่เขาจุกกลางทรวงอกแล้วร้อน
อืม อืมจุก อกอาแสบร้อนท้อง
นอนไม่ได้กินไม่ได้ปวดท้องใช่ทีนี้มันก็น่าทรมานเนาะ
ค่ะ อืม
นี่เราก็เลยให้เขากินตัวเนี้ยแล้วก็ให้เขาทำใจเย็นสบายๆแล้วก็กินของที่มันย่อยง่ายๆอะไรเงี้ยแนะนำเขาไปตามขั้นตอนแล้วก็ทุกวันเราก็คือติดตามผลทางไลน์นะคะ
อืม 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 ค่ะ
ขอรูปในการกินขอ แพ็คซองที่เขาทานมาว่ากินจริงหรือเปล่า
อา
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็ให้มันต้องชัดเจนเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ขอข้อมูลเรื่อยๆว่ามันดูดซึมยังไงเหมือนเขาตื่นเต้นนะคะเขาไม่เคยเจอเขาไม่เคยเจอว่าเป็นเจลแล้วดูดซึมเร็วเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน
ค่ะ อืม อา แล้ว ทาน ทานไปแล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ
10ตอนนี้ก็คือตอนแรกก็สั่ง2กล่องนะหลังจากคุย15นาทีเนาะก็ปิดไป
ค่ะ
สองกล่องก่อน2กล่องก็คือ
อืม ค่ะ
exo กับ Green เนาะก็สั่ง2กล่องกันตามงบนางก็จ่ายตังมาแล้วก็ไปออฟฟิศเลยบ้านเขาอยู่ใกล้ออฟฟิศเราก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้แบบถ้าคุณไม่เชื่อใจหรืออยากรู้จักอะไรคุณไปออฟฟิศได้นะอะไรเงี้ยก็เลยใช้สิทธิ์แบบ
ค่ะ
มันมีออฟฟิศนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ของข้างนอกอะไรแต่ว่า70 ประเทศทั่วโลกเนี่ยเราก็คุยได้เต็มปากเนาะอะไรเงี้ย
อา ค่ะ
ก็บอกเขาไปเสร็จเขาก็ไว้ใจสั่งมาแล้วก็หอบของมาให้เขาทานแล้วก็แกะวิธีทานแล้วก็ตามผลตอนนี้ก็10วันแต่ตอนนี้เขากลับประเทศเขาไปแล้ว
ค่ะ
สรุปว่าก็คือก็
10วันแล้ว บ้างเอ่ย
สั่งกลับไปด้วย
อ๋อสั่งกลับไปด้วย
ต้องสั่งกลับไปด้วยค่ะก็เลย
อา
พี่น้ำก็เลยตัดสินใจเฮ้ย ยังต้องสนใจว่า มันได้ผลแบบนี้เราควรแชร์นะคะเราควรแชร์
ได้ผลแบบไหน
ก็คือเขาตั้งแต่วันแรกอะเนาะวันแรกวันสองวันสามเขาทานอาหารได้ดีขึ้นเหมือนระบบย่อยมันดีขึ้นแล้วเขาก็มีความสบายท้อง
อืม อืม ค่ะ อา
เนี่ยค่ะจากกินไข่ได้ใบเดียวขนมปังครึ่งแผ่นนะคะเขาก็กินไก่หนึ่งชิ้นที่เป็นสเต็กไก่อะไรเขาน่ะเขาก็กินได้ปกติแล้วก็กลับมามีกำลังแล้วหน้าก็สดใสจากที่เขา
อ๋อ อ๋อ
สบายใจไม่ปวดแล้วก็เหมือนกับ exo ของเราก็ไปช่วยเรื่องของอะไรอะ
ผิวพรรณ
พักผ่อนใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ก็คือหน้าเขาจะดีขึ้นแค่10วันอะ
อืมก็คือนอนหลับดีขึ้นอีกอืม
ใช่ค่ะจากตี 3ต้องนอนทรมานอะไรเงี้ยแล้วเราก็เน้นเขาตอนนี้คือตามอาการเขาอยู่ตลอดว่า
อืม โอเค
กินต่อเนื่องหรือเปล่า
ค่ะ
กินต่อเนื่องนะเวลาเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็คือตามอาการแล้วก็ขอภาพถ่ายที่เขาทานทุกครั้งอะเอาไว้มาแชร์กัน <laughs> ต่อไป
อาโอเค
เนี่ยค่ะคือดีมากค่ะใช่ดูดซึมเร็วเขาบอกประทับใจมากใช่
นะคะได้ โอโอเคเลยค่ะนะคะก็ขอขอบคุณเคสนี้ด้วยนะคะที่เป็นกรดไหลย้อนค่ะที่ทาน
ได้ ได้ ค่ะ
EXO นะคะแล้วก็กรีนไปหลังจากที่อาหารไม่ย่อยนะคะแสบท้องแสบกลางอกนะคะนอนหลับผ่อนก็ไม่ดีนะคะหลังจากทาน
ใช่ ใช่
EXO นะคะ1ซองแล้วก็กรีน2ซองไปแล้วนะคะ ระบบย่อยดีขึ้นทานอาหารได้มากขึ้นนะคะการ
ค่ะ มากขึ้นใช่
พักผ่อนก็ดีขึ้นต้องขอขอบคุณเคสนี้
ใช่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.